ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพสุพัฒน์โอสถ เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ได้นำความรู้จากหมอพื้นบ้าน พันธุ์พืชที่ใช้เป็นยาสมุนไพรและวิธีการรักษาโรค ซึ่งสอดคล้องกับประเพณีสังคมวัฒนธรรม และวิถีการใช้ชีวิตอย่างยาวนาน โดยสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนจึงจับมือกับศูนย์ส่งเสริมสุขภาพสุพัฒน์โอสถ ในการนำความรู้ด้านสมุนไพร การดูแลสุขภาพตนเองแบบองค์รวม เพื่อเป็นทางออกด้านการเสริมสุขภาพที่ดีของตนเองและคนในครอบครัว มาถ่ายทอดให้กับประชาชน โดยจัดกิจกรรม มหกรรมรวมพลังสร้างสุขภาพดีด้วยวิถีสมุนไพรไทยครั้งที่ 1 ในวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 ณ วัดทวีการะอนันต์ ซึ่งจะมีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพกายและจิตฟรี สมุนไพรไทยรักษาโรค ตรวจสุขภาพ ตรวจดวงชะตาพยากรณ์ และหลักเบญจธาตุ และการบำบัดทางเลือกตรวจพลังปราณและจักระ โดยท่านใดที่สนใจขอเรียนเชิญเข้าร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
เดี๋ยววันที่ 23 นะครับ ก็จะเป็นงานไหว้ครูปู่ชีวกโกมารภัจจ์นะครับ โดยอาจารย์หมอสุพัฒน์บุญแสงนะครับ ท่านก็จะประกอบพิธี ซึ่งจะเป็นพิธีสักการะอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะไหว้ พ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์เนี่ยก็ถือว่าเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับ ก็เดี๋ยวให้อาจารย์หญิงอธิบายเรื่องของงาน
ค่ะ ในงานเนี่ยนะคะคือว่าสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนค่ะจัดร่วมกับศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ สุพัฒน์โอสถนะคะ ซึ่งในงานเนี่ยค่ะเราเล็งเห็นถึงว่าภูมิปัญญาสมัยใหม่เนี่ยมันทำให้ไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของสุขภาพนะคะ แต่ว่าภูมิปัญญาโบราณในเรื่องของสมุนไพรไทยเนี่ยเขาดูแลตั้งแต่เรื่องสุขภาพกายและก็จิตใจด้วยนะคะ มันเลยทำให้การนำเอาสมุนไพรมาดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากในปัจจุบันนะคะ เราก็เลยจัดมหกรรม รวมพลังสร้างเสริมสุขภาพนะคะ ด้วยสมุนไพรไทยขึ้นค่ะ อันนี้จัดเป็นครั้งที่1นะคะ ซึ่งร่วมกับศูนย์ส่งเสริมสุขภาพสุพัฒน์โอสถเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในงานก็เลยจะมีการตรวจสุขภาพนะคะ มีหมอที่เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้าน รักษาโรคด้วยสมุนไพรไทยเนี่ยค่ะ หลากหลายท่านเลยทีเดียวมาให้การตรวจรักษาฟรีนะคะ และรวมถึงว่ามีนักพยากรณ์ด้วยนะคะ มาตรวจสุขภาพ ดวงชะตาของทุกท่าน และก็ยังใช้ศาสตร์ในการเราเรียกว่าเบญจธาตุนะคะอาจารย์มาตรวจสุขภาพทั้งร่างกาย แล้วก็ ดวงชะตาด้วยว่าจะเป็นอย่างไร แล้วก็มีแนวโน้มสุขภาพจะมีโรคร้ายไหมอะไรเหล่านี้นะคะ และก็ยังมีการบำบัดทางเลือกอีกหลายชนิดเลยทีเดียวค่ะนะคะ ในงานนี้ฟรีหมดเลยนะคะ
ครับ
ในเรื่องทางด้านสุขภาพนะครับ ช่วงนี้คือไม่ว่าตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราเป็นการนำยาที่เข้ามาแม้ทั้งยาปฏิชีวนะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นผลในทางเชิงลบนะครับ สมัยแต่ก่อนที่คนหรือว่ามนุษย์ของเราเนี่ยทำไมอายุยืนตั้งแต่ 70 80 90 ยันอายุเป็น100 ปี เพราะสมุนไพรไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับโรคพวกนี้ที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าสมัยแต่ก่อนเขาไม่มีนะครับเขามีแต่เขาสามารถใช้สมุนไพรไทยเนี่ยสามารถรักษาได้ ถ้าประชาชนหรือทุกคนสามารถมีความรู้ทางด้านสมุนไพรไทย และสามารถปรุงสมุนไพรเองได้ หรือรู้ว่าตัวว่านตัวยาทุกชนิด หรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถมาปรับเปลี่ยนในการกิน หรือการอยู่ของเราแม้ทั้งสมุนไพรมาปรับใช้ในเป็นยารักษาโรคต่างๆเนี่ยสามารถที่ทำให้ประชาชนคนไทยอายุยืน และในการนำยาเข้าหรืออะไรเงี้ยจะลดค่าใช้จ่ายของประเทศชาติมากมายมหาศาลเลยครับผม
ค่ะ
ก็วันที่ 23 นะครับที่วัดทวีการะอนันต์นะครับ ตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงคืน วันนั้นจะมีกิจกรรมมากมายด้วยกันนะครับ ก็จะมีคณะหมออาจารย์หมอต่างๆนะครับ ผู้ดูแลด้านสุขภาพในวันนั้น เดี๋ยวเราจะพบกันตั้งแต่วันที่ 23 นะครับ วัดทวีการะอนันต์ครับ